ครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับพี่หมิวนะครับ พี่หมิว กิจกรรมอะไรเต็มไปหมด
วันนี้วันเชือด วันนี้วันเชือด วันนี้วันเชือดค่ะ
เหรอ มันมันยังไงอะหัวหนึ่งเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ หัวดอก
ไม่ไม่
หนึ่งสองสาม
ขนาดนี้คงไม่ไม่หัวแล้วแหละ
ไม่หัวแล้วนะ เพราะมันจะสิ้นเดือนมีนาแล้ว
อืม ใช่
อืม
ไม่หัวแล้วแหละ
ก็คืออันเนี้ยรุ่นนี้แล้วจะมีตัดอีกไหม
มีค่ะ มีต่อ
มีอีกมีต่ออีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ เยอะ
ก็รอสองสองร้อยเอ้ยสองสองสองร้อยเข่งไม่พอ
สองร้อยเข่งไม่พอก็ประมาณเข่งละห้าสิบโล
ใช่
โดยประมาณนะ เอฟซี
สองร้อยเข่งไม่พอ
อืม เห็นว่าวันเนี้ยมันมีสองแปลงสามแปลงรวมกันเหรอ
อันนี้แค่สามแปลง
สามแปลง
ค่ะ
มันมีแปลงหนึ่งที่ว่าใช้ของซานโฮด้วย
มีค่ะรวมอยู่ในนี้หนึ่งแปลง
อยู่ในนี้ด้วยไหม มันลูกไหนแล้วตอนนี้
อันนี้อ่านั่นอ่ะ
อันนี้ใช้สักลูกไหม
ใช่สักลูกนะมันต้องใช่สักลูกเนาะ
เพราะมันรวมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันไม่ได้แยกแปลงว่าเข่งอะไรยังไง
มันต้องใช่สักลูก มันต้องใช่สักลูก
มันต้องใช้สักลูกอะลูกใสๆอะลูกเขียวอะ
มันต้องใช่สักลูก อ่า มันต้องใช่สักลูก
มันต้องใช่สักลูกนะ หมดรุ่นนี้แล้วเราจะตัดอีกช่วงไหน
มีดสองน่าจะเข้าอยู่ไม่เกินวันที่ห้าเมษาเพราะว่าดอกไล่ค่อนข้างไล่เลย
อ๋อ มันรุ่นสองมันจะทันกันหมด
ทันค่ะทัน
ไล่กันนะ
จริงๆอ่ะเนื้อสีเข้าแล้ว แต่เพียงแต่ว่าอาจจะจางนิดนึง
อ่ะ
อ่าเราก็
ยังไม่จัด
ไม่จัด เราก็เลยเอาที่ว่าชัวร์ๆแล้วก็จัด
ชัวร์ชัวร์ เพราะปีนี้เห็นเข้มมากเลยการตรวจการอะไร
ใช่ใช่ ทางลงก็มีความเสี่ยง
อืม
ว่าเดี๋ยวพอของออกไปแล้วเกิดโดนตีกลับมา
ครับ
ก็จะทางลงต้องรับภาระ
อืม
ส่วนชาวสวน ชาวสวนก็ต้องมีความเสี่ยงว่า เดี๋ยวลมมา เดี๋ยวพายุมา
อืม ผลผลิตไม่ได้ตามเป้า
ใช่
อืม ตอนนี้ปัญหาเรื่องคราบเรื่องเครื่องเนี่ยผมแอบดูแล้วไม่เจอ
คราบยาไม่มี
เรื่องเรื่องคราบยาไม่เจอในส่วนนี้
ไม่มี
นะครับ เห็นว่ามีการเอาแป้งไปตรวจ
ตรวจค่ะ ขึ้นสี่สิบ ตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
สี่สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ขึ้นสี่สิบ
มันมันพอดีหรือมันมากไปน้อยไป
ถือว่าสูง เพราะว่าที่เขาตรวจกันมันจะอยู่สามสิบห้า สามสิบเจ็ด
อ๋อ ก็จะเกินเกณฑ์มาหน่อยเดียว
ใช่
ก็ผ่านแล้วสี่สิบเนี่ยเป็นพี่หมิวมันเป็นเพราะอะไร
ก็ด้วยว่าธาตุอาหารสมบูรณ์ แล้วก็การให้น้ำเราสมบูรณ์ แล้วก็ระบบใบเรา ปรุงอาหารดี
อาหารดีนะ หมายความว่ามันกินอาหารเต็มที่
ใช่
คุณภาพเนื้อมันเลยได้
ใช่เพราะใบก็คือโรงครัวเนาะโรงครัวปรุงอาหารไปเลี้ยงลูก
อืม ก็เป็นเป็นแปลงที่ใช้สินค้าซานโฮด้วย
ใช่ค่ะ
แป้งสี่สิบเลยนะ ยิ่งกับมองเลยย้ายอีกนะ
<laughs> ขาวเลยหน้าทาหน้านี่ขาวเลย กรีดมานี่แป้งติดมีดมาป้ายมือนี่
เออ
ขาวเลย
เห็นว่าเดี๋ยวหมดจบฤดูกาลนี้ก็จะลงซานโฮเต็มระบบไปเลย
เดิน
ตั้งแต่ปรับปรุงดินเพราะว่าล็อตนี้เข้ากลางเทอม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเนี่ยพอถ้าตัดมีดสองปุ๊บก็น่าจะหมดต้นเกือบหมดต้นละเหลือแต่แค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็จะเริ่ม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 เดินดินทางดินทางใบ
อืม เราเราทำเลย ปรับดินให้ทันที
ใช่ค่ะเริ่มเดินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็ต้องมาต้นฤดูแบบนี้อีก
อืม ครับ
เพราะทางนี้จะถนัดเป็นต้นฤดู
ใช่ เพราะผมเห็นบางคนรอหลังสงกรานต์เนี่ยบางทีน้ำแห้งแล้วนะ
ใช่ใช่มีความเสี่ยง
แถวนี้มีปัญหาไหม
ทางนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ ก็เลยทำ ทุกอย่างมันมีความสมบูรณ์น้ำไม่ขาด อากาศจะมีจะมีปัญหาคือเรื่องลมอย่างเดียว
ลมเพราะลมช่องตรงเนี้ยมีทุกปีเลย
ใช่ค่ะลมอย่างเดียว
อืม แสดงว่าโซนเนี้ยที่เขาชอบทำต้นฤดูให้ออกมีนา ก็มาถูกแนวทางเราเลย
แต่ต้องพูดว่าบางคนเขาทำต้นต้นฤดูจริงแต่ไม่ได้
อืม เนอะ
ก็มี
ไม่ติดดอก
ใช่ ดอกออกมาแล้วก็ฝ่อ
ก็โดนหนาวช่วง
ใช่มี
ช่วงกุมภา
อ่าแล้วก็ตั้งใจจะให้มันออกมันไม่ออกก็มีบางคนเป็นดอกแต่ว่าเลยเป็นแขนงก็มี
อืม อืม อืม
แปลงที่ตัดเนี่ยดอกออกตอนช่วงฝนตก คือเรากักน้ำไว้แล้วทีนี้ฝนตก เราก็เลย
อืม
ต้องเสี่ยงว่าจะดอกหรือ
จะแบบแหนง
จะแขนง
<laughs>
แต่ เขาเป็นดอกให้เรา คือธาตุอาหารที่อะไรที่เราเตรียมมามันจะสมบูรณ์ต้นเพื่อเพื่อพร้อมที่จะออกดอกถ้ามันไม่สมบูรณ์มันก็จะไหลเป็นแขนงเลื้อยไป
สมบูรณ์ ฉะนั้นคือเราเน้นให้ต้นสมบูรณ์พร้อม พร้อมอากาศ เนาะ และเดี๋ยวคอยติดตามพี่หมิวอีก เห็นแต่พรุ่งนี้ก็ตัดอีก
ใช่พรุ่งนี้ตัดอีกแปลง
แปลงหนึ่ง
แปลงนี้เลยข้างหลัง
แปลงนี้ข้างหลังเรานี่ อีกหลายร้อยต้นตรงนี้
ใช่
อืม และเดี๋ยวในช่วงที่ว่าพี่หมิวรูดเสร็จเลยอ่ะ แล้วเรามาดูในเรื่องการเตรียม เตรียมดิน เตรียมต้น เตรียมใบอะไรช่วงนี้ที เอฟ ซี ที่เหลือก็ไปดูคลิปย้อนหลังของพี่หมิวนะ ในเรื่องการดูแลว่าทำไม
ค่ะ
ฝนมาหนาวมาลมมาใบอ่อนมาลูกยังอยู่เต็มต้น ไปดูคลิปย้อนหลังเอานะทีคลิปนี้ลาไปก่อนพี่หมิวต้องดำเนินการแล้ว
ใช่ ต้องเตรียม รับเงินละ
รับเงินแล้ว ไปสิ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ